สุริวิภา
สนับสนุนโดย วิกซอลผสมสารชิลพลัส ง่ายต่อการขจัดคราบ กรุงเทพประกันภัย แคร์คุณทุกย่างก้าว โทร 02-285-8888 ตู้เย็น Panasonic Intelligent Inverter อัจฉริยะอนาคตประหยัดไฟสูง
คุณผู้ชมรู้สึกไหมคะว่าสังคมไทยเราตอนนี้เนี่ยเครียด คุณเองก็เครียด ดิฉันเองก็เครียด ด้วยปัญหาเศรษฐกิจการเมืองปัญหาสังคม ปัญหาชีวิตอีกมากมาย คือเราความหวังของเราตอนนี้เนี่ยมันดูลิบหลี่เต็มที คุณอ้อยรู้สึกอย่างนั้นไหมคะ
ล่าสุดเลยค่ะอ้อยเพิ่งไปบรรยายมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาหาอ้อยบอกว่าคุณอ้อยผมมาเป็นคนใช้แรงงานแล้วผมไม่อยากตื่นมาเช้าวันจันทร์เลยคุณหนุ่มแหม่มเคยไหมคะหรือคุณผู้ชมเคยไหมคะเขาบอกว่าทุกเช้าวันจันทร์ผมรู้สึกเหมือนกับกำลังถูกส่งไปฆ่าไปประหารชีวิตอะ
อืม
แล้วผมต้องใช้แรงงานแล้วคนที่มาใช้เป็นลูกค้าผมเนี่ยก็ทำเหมือนผมเป็นหญิงขายบริการอะจิกผมว่าผม ไม่พอใจก็เดี๋ยวจะฟ้องผมอ้อยคุยไปคุยมาโทษนะคะคุณอาเป็นผู้ชายดูดีมากค่ะ
ค่ะ
คุณอาทำงานอะไร ผมเป็นหมอครับ บอก คุณอาเป็นหมอแล้วคุณอารู้สึกว่าตัวเองใช้แรงงานแล้วเหมือนขายบริการมันจะเป็นไปได้ไงหมอเป็นอาชีพที่ ยอดเยี่ยมที่สุดที่ช่วยเหลือคนในเวลาที่คนต้องการที่สุดใช่ไหมคะ
ค่ะ
แกบอกว่าคุณอ้อยไม่รู้เหรอ ผมเนี่ย คนในประเทศไทยทั้งหมดอะถ้าคุณเกิดความซวยมาเยือนคือคุณเรียนได้เกรด4
อือฮึ
สอบเทียบติดตั้งแต่ม.4 แล้วเอ็นยังไงคุณก็ต้องเอ็นคณะแพทยศาสตร์ไม่งั้นก็วิศวะ
กดดันนะคะ
แต่ผมชอบวาดรูปอะแล้วทุกครั้งที่ผมต้องเข้าเวรเนี่ยผมเกลียดเลือดเพราะทุกครั้งที่ต้องเข้าเวรเนี่ยผมรู้สึกเหมือนกำลังถูกบังคับขืนใจตลอดเวลาแล้วแกบอกว่าแล้วมีเพื่อนร่วมอาชีพผมอีกเยอะเลยที่ทุกข์ทรมานกับสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วไม่อยากตื่นขึ้นมาทุกวันที่ต้องไปทำงานนะคะ
คือไม่ได้รักในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำเลย
ค่ะ ค่ะ เลย
นี่อยู่ในขณะท่านถึงเป็นคุณอาเนี่ยแสดงว่าเขากดดันกับอาชีพนี้มากี่ปีแล้วก็ไม่รู้
ค่ะ ตลอดชีวิตเขาใช่ค่ะแล้ววันนี้มีคนเยอะมากเลยนะคะคุณแหม่มทุกที่ที่อ้อยไปเจอที่เป็นแบบนี้ที่เขารู้สึกว่าเขาตื่นมาแล้วเขาไม่ได้อยากที่จะลุกขึ้นจากเตียงไปทำงานแล้วมีชีวิตอยู่เหมือนสังกะตายเหมือนถูกโลกเตะไปทางนี้ทีทางนั้นทีอะค่ะ
ที่เป็นแบบนี้
แล้วสิ่งที่อ้อยอยากจะบอกก็คือว่างานเนี่ยเป็นสิ่งที่เราอยู่ด้วยกับมันเยอะมากที่สุด
อือฮึ
ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าของมันเนี่ยมันจะทำลายชีวิตเราพังหมดเลยก็มีคนถามว่าบอกก็ไม่ชอบงานที่ทำแต่จริงๆแล้วอะค่ะถ้าเกิดสมมติว่า เราเนี่ยหยุดเลยนะคะแล้วมองให้เห็นว่าคุณค่าของสิ่งที่เรากำลังทำคืออะไรเหมือนคุณหนูแหม่มเนี่ยงานที่คุณหนูแหม่มทำเนี่ยเปลี่ยนชีวิตคนอีกเป็นล้านๆคนทุกตอนใช่ไหมคะถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยเห็นคุณค่าของสิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยเขาก็จะเห็นคุณค่าของการมีชีวิตตัวเองอะค่ะ
ค่ะ หนุ่มสนใจตรงที่ว่าคุณหมอท่านนั้นเนี่ยได้รับคำแนะนำอะไรจากคุณอ้อยไปแล้วณวันนี้เนี่ยคุณหมอทำอะไร
ค่ะ ก็คือ คุณหมอก็เริ่มตั้งต้นเลยว่าแต่คุณอ้อยผมจำเป็นต้องรวย โจทย์ของผมคือทำยังไงก็ได้ให้รวยก่อนแล้วก็นั่งคุยว่าแล้วหมออยากรวยเพราะอะไรผมอยากมีความสุข
อือฮึ
ก็ถามกันไปเรื่อยๆค่ะ อ้อยก็จะเริ่มพูดบอกว่าอย่ามาบอกนะว่าให้มีความสุขก่อน เอามาง่ายๆเลยให้รวยก่อนแล้วเดี๋ยวความสุขก็ตามมาเองคุณหนูแหม่มเชื่อไหมคะว่าณวันนี้ในโลกเราอ่ะมันเข้าใจตรงกันข้าม
คิดแบบนั้นหมด
ใช่ค่ะ
ทุกคนคิดแบบนั้นหมด
ค่ะ แต่ความเป็นจริงมันตรงกันข้ามถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าให้รวยก่อนนะ
ค่ะ
ความสุขมันจะหายไปจากชีวิตเราเพราะทันทีที่เราตั้งเป้าว่าเงินคือเป้าหมายก่อนใช่ไหมคะ
อือฮึ
เราก็จะยอมทำงานที่บั่นทอนใจตัวเองทำร้ายคนอื่น ยอมเสียเวลาที่อยู่กับลูกกับครอบครัวอยู่กับคนที่เรารักณวันนี้ค่ะคุณหมอเนี่ย
คุณหมอเองค่ะ
ไปเรียนออกแบบแล้วว่าแกเป็นบอกว่าตั้งแต่เล็กผมชอบวาดรูป และ
แต่ทุกข์กับการเป็นคุณหมอมาตั้งนาน
เพราะแกกลัวเลือดค่ะแกกลัวเลือดมาก
แต่เป็นคุณหมอ
ใช่ค่ะแกก็ไปเรียนออกแบบตกแต่งภายในออกแบบบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วแกก็บอกว่า แกไม่สนใจแล้วว่าเรื่องเงินจะเป็นแต่ณวันนี้แกเริ่มได้เงินจากการออกแบบบ้านให้เพื่อนแล้วนะคะ
ก็สามารถรวยได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำทุกวัน
นะคะ อันนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาของผู้ที่อยู่ในวัยทำงานนิดนึง
ค่ะ
ถ้าเป็นปัญหาของวัยรุ่นล่ะคะ
ค่ะ
อกหักเขาไม่รักขาดความรักเหงาประเภทนี้มีมาปรึกษาไหมคะ
ค่ะ ตลอดเวลาเลยค่ะล่าสุดเพิ่งมีคนหนึ่งมาบอกว่า โกรธแม่มากเลยคือปิดมือถือใส่พอเห็นเบอร์แม่ขึ้นปุ๊บปิดมือถือใส่เลยตลอดเวลาบอกทำไมล่ะลูกเขาบอกว่า
ค่ะ
วันๆน่ะชอบโทรมาถามว่าอยู่ที่ไหนกินข้าวหรือยังแล้วเด็กคนนั้นขอโทษนะคะบอกตามที่เขาพูดได้ใช่ไหมคะเขาบอกว่า
ได้ค่ะ
มาม่านี่มันบ่าย 3 โมงแล้วนะถ้าอ้วนยังไม่แดกข้าวอีกอ้วนก็ตายห่าไปแล้วสิ
เขาพูดกับแม่อย่างนี้
เขาพูดกับแม่อย่างนี้ทั้งๆที่แม่โทรมากินข้าวหรือยังลูกอ้อยเล่าให้เขาฟังเรื่องหนึ่งอะค่ะคุณหนุ่มแหม่มบอกว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเจอปัญหาในชีวิต ปรากฏว่า สามีเขาเนี่ยชอบต้นไม้มากก็ปลูกต้นไม้อะไรให้เขาทุกวันนะคะก็คุยเรื่อง
ค่ะค่ะ
ต้นไม้เรื่องอะไรวันเขาก็จะรำคาญแบบว่าไม่เห็นสนใจเขาเลยพูดถึงแต่เรื่องต้นไม้
อือฮึ
วันหนึ่งเนี่ยเขาก็กำลังดูต้นไม้ที่มันออกดอกอยู่สามีเขาปลูกให้วันวาเลนไทน์แทนช่อดอกไม้
ค่ะ
เขาก็หันไปเห็นสามีเขากำลังยืนยิ้มกริ่มอยู่ เขาก็เอะใจบอกว่าพี่ ที่พี่พูดเรื่องต้นไม้เนี่ยคือพี่กำลังบอกรักหนูเหรอ สามีเขาก็บอกว่าก็ใช่สิถ้าพี่ไม่รักหนูแล้วพี่จะปลูกต้นไม้ให้หนูทำไมล่ะณขณะนั้นเองอะค่ะเขาเนี่ยรู้เลยว่าทุกคำที่เป็นคำว่าปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพเนี่ยคือการบอกรัก ถ้าคนคนหนึ่งอะค่ะสามารถได้ยินคำว่ารักจากปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะเขาก็จะเห็นความรักที่อยู่รอบตัว
อือฮึ
ณวันนี้ค่ะคนที่คิดว่าตัวเองไม่มีความรักมันมีความรักอยู่รอบตัวเราตลอดนะคะแต่เราไม่ได้อยากรับมันอย่างที่มันเป็น เราอยากได้ความรักแบบที่เราเคยเห็นในทีวี อย่างที่เราคิดเอาในหัวว่าเธอต้องมาทำแบบนั้นแบบในทีวีที่ฉันคิด
อือฮึ
จริงๆแล้วอ้อยบอกเด็กคนนั้นเด็กพออ้อยเล่าเรื่องนี้จบอ้อยไม่ได้บอกอะไรเขาเลยนะคะเขาบอกว่า ครูอ้อย แปลว่าที่แม่หนูโทรมาถามว่าหรือกินข้าวหรือยังเนี่ยคือแม่กำลังบอกว่าแม่รักหนูเหรอ แล้วบอกใช่ลูกผู้ชายที่มาเขาบอกว่า ครูอ้อยถ้างั้นแปลว่า ทุกครั้งที่เตี่ยผมพูดเรื่องงานบ่นบ่นบ่นว่างานยากงานหนักอ่ะคือจริงๆแล้วเตี่ยกำลังจะบอกผมว่าเตี่ยรักผมเตี่ยเป็นห่วงผม อ้อยบอกว่าใช่ค่ะทุกครั้งที่พ่อโทรมาบ่นว่าเรื่องงานหรืออะไรก็ตามพ่อแค่อยากจะบอกว่าพ่อรักเรานะแต่พ่อไม่รู้จะแสดงความรักให้เรารู้ได้ยังไงพ่อแค่อยากจะบอกว่าพ่อรักลูกอยากช่วยเหลืออยากเข้ามามีส่วนร่วมเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ดีๆในชีวิตลูกอะค่ะแต่เราไม่ยอมรับความรักอย่างที่เขาให้มาค่ะ
อือฮึ ทุกปัญหาเวลาคุณอ้อยได้รับคำปรึกษาหรือมีผู้คนมาเล่าให้ฟังเนี่ย ปัญหาที่มันหนักๆเครียดๆมันทำให้เราเครียดตามไปด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะเพราะว่าทันทีที่เราเหมือนกับอ้อยจะบอกเขาว่าง่ายๆเลยคือทุกคนจะบอกว่าอย่ามาบอกนะว่าต้องเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ้อยจะบอกเขาง่ายๆเลยว่าไม่เข้าวัดก็ได้ถ้ายังไม่อยากยังไม่พร้อมเนี่ยแต่มันมีหลักง่ายๆคือเราเช็คเข็มทิศ
อือฮึ อือฮึ
เช็คเข็มทิศเนี่ยมีขั้นตอน3ขั้นตอนขั้นแรกเลย
ค่ะ
คือมองให้เห็นว่าอะไรกำลังบงการอยู่ในหัวเราสมมติว่าเด็ก6ขวบเนี่ยถ้าเขาเช็คเข็มทิศเขาจะมองเข้าไปแล้วเห็นว่าจริงๆสิ่งที่บงการอยู่ในหัวคืออยากควบคุมแม่เพราะกลัวแม่หนีไป
อือฮึ
ขั้นที่2คือให้ดูว่าเป้าหมายจริงๆเราต้องการอะไรอะในชีวิตเราต้องการครอบครัวที่อบอุ่น แล้ว3เนี่ยทำสิ่งที่มัน work อันนี้อ้อยยกตัวอย่างง่ายๆผู้หญิงคนหนึ่งบอกอ้อยบอกว่า เกือบไปหย่ากับสามีนะเพราะว่ากลับถึงบ้านทำงานมันเหนื่อยจะตายบอกสามีว่าพ่อสอนการบ้านลูกหน่อย สามีก็ยังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์เล่นอินเทอร์เน็ตเฉยเลยไม่ยอมไป
ค่ะ
ภรรยาก็บอกรอบที่3ละพ่อไปสอนการบ้านลูกเสียงเริ่มเข้ม
เริ่มแข็งเริ่มแข็ง
เริ่มเข้มละสามีก็ยังเล่นอินเทอร์เน็ตต่อจนภรรยาบอกว่า เขาบอกว่าเขารู้เลยวินาทีนั้นว่าถ้าเขาเน้นต่อว่าไปสอนการบ้านลูกจะต้องทะเลาะกันแต่เขาบอกเขาทำค่ะเขาทำแล้วก็ทะเลาะ
รู้ทั้งรู้
ทั้งรู้จนไป เกือบจะไปถึงอำเภอไปหย่ากันซะด้วยซ้ำเนี่ยค่ะคุณหนุ่มแหม่มเราทุกคนเป็นหมดเลยเรารู้ว่าเราทำอันนี้ไปแล้วมันไม่ work อ่ะ
อือฮึ
มันทำลายความสัมพันธ์ความรักความอบอุ่นในชีวิตเราอ่ะแต่ทำไมเราถึงยังทำถ้าเราเช็คเข็มทิศนิดนึงว่าเราต้องการครอบครัวที่อบอุ่นเราไม่ได้ต้องการพิสูจน์ว่าใครถูกใครผิด
ใครผิดค่ะ
ใครเหนื่อยกว่ากันใครชนะใครแพ้ถ้าเราวางความเห็นความคิดอันเนี้ยเราจะเลือกทำในสิ่งที่มันดีกับชีวิตเรา
อือฮึ แค่เราใช้เวลาแป๊บหนึ่ง
แป๊บเดียววินาทีเดียวค่ะ
ในการใช่เช็คเข็มทิศของตัวเองเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ดิฉันเชื่อว่า หลายๆคนตอนนี้คงกำลังมีคำถามที่อยากจะถามคุณอ้อยเหมือนกันเพราะดิฉันเห็นแล้วว่าทุกคำตอบที่คุณอ้อยตอบในวันนี้ทุกคำแนะนำดิฉันว่าทุกคนสามารถเอาไปใช้ในชีวิตได้จริงๆมีหลายคนในห้องส่งค่ะที่เขียนคำถามสำหรับตัวเองมาให้เราได้เห็นแล้วซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าบางคำถามนั้นเนี่ยเห็นแล้วตกใจบางคำถามอ่านแล้วอยากจะตอบเหลือเกินช่วงหน้าเราจะเอาตัวอย่างคำถามของน้องๆในห้องส่งนี่แหละมานั่งพูดคุยกันดิฉันว่าคงจะตรงกับปัญหาของใครหลายๆคนที่กำลังนั่งชมอยู่ในขณะนี้ก็ได้แต่ตอนนี้เรามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพมาแนะนำเชิญค่ะ
ร้านหนังสือก็เป็นอีกที่ที่ผมสามารถอยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับ อ่านไปเลือกไปก็เพลินดีเหมือนกัน บางครั้งได้หนังสือติดมือกลับไป 6-7 เล่มทีเดียวนะครับ เติมอาหารสมองแล้ว ผมก็ไม่ลืมที่จะเติมพลังและดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ผมเลือกที่จะเสริมวิตามินรวมและเกลือแร่เป็นประจำทุกวัน แค่วันละเม็ด เท่านี้ก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อได้แล้วล่ะครับ เพราะมีทั้งวิตามิน B6 B12 กรดโฟลิก และสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเช่นเบต้าแคโรทีน วิตามิน C และ E ซึ่งช่วยให้หัวใจของเราแข็งแรงได้ง่ายๆครับ สำหรับร่างกายและหัวใจที่สมบูรณ์แข็งแรง ผมจึงต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองครับ
ด้วยความปรารถนาดีจาก Wyeth Consumer Healthcare
อิจฉาเพื่อนเพื่อนดีกว่าทุกอย่างทั้งหน้าตางาน หน้าที่การงานดีกว่าเราทุกอย่างอยากจะเลิกคบแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
โอ้ยว่าคนที่เขียนมาเป็นคนที่เท่มากเลยนะคะ
เหรอคะ
สุริวิภา